สวัสดีค่ะ โอเค มาดูกันความโสดของคุณตอนนี้เนี่ยจะอยู่กับคุณไปอีกนานแค่ไหน เออ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราหน่อยนะคะทุกคน ใครอยากสนับสนุนเราสามารถกดปุ่ม thanks หรือว่า donate เข้ามาที่ตัวเลขที่เราให้ไว้ด้านล่างได้นะคะ เรามีรับดูไพ่ส่วนตัวนะทุกคนผ่านช่องทาง Twitter แล้วก็ทาง ไลน์ นะคะ โอเค วันนี้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องเลือกกองนะ อันนี้เป็นคลิปของคุณเลย ถ้าคุณเป็นคนโสด ไม่ว่าจะโสดสนิทไม่สนิท มีคนในใจไม่ในใจ มาดูกันจ้าว่า มันจะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหน ความโสดเนี่ย โอเค อย่างแรกเลยนะคะ หลายๆคนเนี่ย น่าจะเป็นคนโสดในแบบที่เลือก เป็นคนโสดในแบบที่ ยังห่วงพื้นที่ส่วนตัวได้ด้วยสำหรับบางคนนะ เออ คือบางคนอาจจะอยากมีแฟนแหละ ไม่ได้ห่วงหรอก แต่ว่าเราก็เลือกอะ เราก็แบบคิดนู่นคิดนี่เยอะเนาะ กว่าเราจะมีใครสักคนนะคะ หรือถ้ามีใครเข้ามาแล้วเราก็แบบต้องดูดีๆอะ อืม ส่วนบางคนก็คือถึงขั้นว่าติดโสดแหละ เออ แบบห่วงพื้นที่ส่วนตัว แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ คนที่เข้ามา ที่เข้ามาแบบใช้ชีวิตกับเราอะ จะ ใช้ชีวิตกับเราได้ไหมอะ เออ เคยมีคนตั้งคำถามด้วยนะคะ ว่าแบบ เขาจะโอเคไหมกับการที่บางทีเราอาจจะมีโลกส่วนตัว หรืออาจจะมีพื้นที่ของตัวเองเยอะมากๆอะไรเงี้ย อ่ะ บางคนอาจจะถึงขั้นนั้นเลย แล้วถามว่ามันจะอยู่ไปกับเราอีกนานไหมเนี่ย สมมตินะ สมมติ ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่ อืม มีสเปค ใช้คำนี้ละกันเนาะ แบบเหมือนเรามีเป้าหมายประมาณนึงว่าเราอยากได้คนแบบไหน แล้วก็มีภาพประมาณนึงว่าเราอยากได้ความรักแบบไหน เอ่อ เราว่าอีกหกเดือน คุณอาจจะมีโอกาสได้เจอใครคนนั้นเข้ามา หรือบางคนเร็วสุดก็สี่เดือนนะคะ แบบหลังจากนี้อีกสี่เดือนจะได้เจอทุกคน ส่วนถ้าหากว่าใครเนี่ยที่ยังไม่ได้มีสเปค ไม่ได้มีภาพในหัวชัดว่าฉันต้องการความรักแบบไหน เอ่อ คุณน่ะอาจจะต้องโสดไปต่ออีกประมาณปีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆมีอะไรไม่รู้เข้ามาแบบตอบคำถามเราอะว่า เออ นี่แหละน่าจะเป็นความรักที่เราอยากได้นะ เหมือนเราเก็บเกี่ยว reference ไปเรื่อยๆอะทุกคนในระหว่างปีเนี้ย เออ แล้วก็ เอ่อ ภายในหลังจากนั้นนะคะ ช่วงนั้นอะคุณอาจจะมีโอกาสได้เจอใครสักคนที่น่าถูกใจ แล้วมันเลยทำให้คุณยิ่งเหมือนตอบคำถามได้ชัดขึ้นอะว่า โอ้ พอนึกภาพออกแล้วว่าว่าเราอะชอบ ที่จะมีความรักแบบไหน ให้ไว้บรรยากาศเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ เช่นเราอยากได้โรแมนติก หรือเราอยากได้เหมือนเพื่อน หรือเราอยากได้คนตลกหน่อย หรือเราอยากได้แบบจริงจังมองอนาคต ทุกคนนึกออกปะ อืม แนะนำถ้าเป็นคนที่กรณีแบบนี้อะค่ะ ที่ไม่ได้มีสเปคตั้งแต่ตอนนี้นะ แนะนำให้ไปเขียน ให้ไปแบบเหมือนคุยกับตัวเองอะ analyze มันออกมานะคะว่าโอเคฉันชอบคนแบบไหนเขียนออกมาง่ายๆเลยไม่ต้องคิดว่าผิดหรือถูกนะทุกคนเออเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้คุณอะแบบเขาเรียกว่าเข้าใกล้ความสัมพันธ์ที่เราอยากได้อะมากขึ้นหรือเข้าใกล้ความสัมพันธ์ที่น่าจะเป็นของเราได้ถ้าถ้าสมมติคุณยังไม่แน่ใจว่าฉันอยากได้ความสัมพันธ์แบบไหนวะแบบบางทีมันนึกไม่ออกอะนึกออกปะก็มันจะทำให้คุณอะค่อยๆเข้าใกล้ความสัมพันธ์ที่น่าจะเหมาะแล้วก็น่าจะเป็นของคุณได้นะคะอืม ก็ถือว่าเร็วอยู่นะทุกคนไม่ได้มองว่าอีกสาม ห้าปีสิบปีอะไรขนาดนั้นนะทุกคนคือ โดยเฉพาะถ้าใครที่มาดูคลิปนี้อายุเกินยี่สิบแปดขึ้นไปแล้วนะคุณมีเกณฑ์ที่จะเข้าใกล้ความสัมพันธ์ได้ไวมากๆตามตามที่เวลาที่เราบอกไปเลยเหมือนที่เราบอกนะคะว่าคนที่มีสเปคเนาะก็คือ สี่ถึงหก เดือนเนี้ยคุณอาจจะมีโอกาสสละโสดส่วนถ้าคนที่ยังไม่มีสเปคอุ้ยนิ้วส่วนที่คนไม่มีสเปคเนาะก็คือคุณเนี่ยอาจจะขั้นต่ำสักปีหนึ่งนะคะแต่สุดท้ายอ่ะไม่ว่าจะหกเดือนหรือหนึ่งปีเราว่าคนมาดูคลิปนี้คุณมีเกณฑ์สละโสดเร็วๆนี้ละกันเพราะว่าถึงจะบอกว่าตั้งปีหนึ่งอะแต่มันก็อีกแค่ปีเดียวเองนะที่เราจะได้ใช้ความโสดของเราหลังจากนี้เราจะไม่ได้โสดแล้วนะคะทุกคนเตรียมตัวไว้เออ <laughs> ถือว่าเร็วอยู่นะปีนึงอะถึงมันจะช้าที่สุดในในเวลาไทม์ไลน์เนี้ยเพราะว่าเร็วสุดมีคนสี่เดือนด้วยอะเออที่จะได้เจอแล้วก็สละโสดนะคะ ทุกคนคนที่มาดูคลิปนี้นะคุณน่ะมีคนที่คุณน่ะชอบแน่ๆหมายถึงว่า คุณจะมีคนคนนั้นแน่ๆถ้าวันนี้คุณนึกไม่ออกว่าเฮ้ย นึกไม่ออกเลยว่ะว่าฉันจะมีแฟนแล้วเป็นยังไงแฟนฉันจะเป็นใครแล้วฉันจะเป็นคนยังไงในความสัมพันธ์ฉันนึกไม่ออกเลยตัวเองมีความสัมพันธ์แล้วเป็นยังไงนึกออกปะเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องห่วงเลยคุณจะมีวันนั้นคุณอาจจะแบบไม่เคยนึกออกเลยนะว่าฉันมีแฟนแล้วเป็นยังไงเออคุณอาจจะลืมวันวันนี้ไปแล้วก็ได้ค่ะหมายถึงอนาคตในวันนั้นอะเออเพราะว่ามันมีความสุขเกินทุกคนคุณจะมีโอกาสที่จะเจอความสัมพันธ์ที่แฮปปี้นะเออไอไอไอความสัมพันธ์ที่เราบอกว่าคุณกำลังจะได้เจอเนี่ยที่บอกว่าจะสละโสดกับมันเนี่ย บอกเลยนะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่น่าสนใจมากๆนะคะหลายๆคนอ่ะบางเอ่อมันแบบ มันเกิดจากความบังเอิญแหละในตอนแรกอ่ะแต่ว่าพอรู้จักกันไปอ่ะมันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เราแบบตั้งใจรักกันมากๆทุกคนแล้วก็หลายๆคนมีเกณฑ์นะคะที่อาจจะเป็นคนที่อยู่กันไปตลอดชีวิตได้นะคะหรือหลายๆคนอ่ะก็เข้ามาเป็นแบบเป็น part สำคัญในชีวิตกันอืมเป็นเป็นคนคนหนึ่งเลยที่เราคิดว่าเราจะไม่มีทางลืมเขาได้เด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่คุณกำลังจะได้เจอเนี่ยจริงจังประมาณนึงเลยนะแล้วก็ เอ่อมาให้อะไรเราเยอะมากๆเลยค่ะทั้งข้อคิด การเป็นตัวเองในแบบที่เราชอบมากขึ้น แล้วก็ตัวเขาเองก็จะมาให้ความรักเราอย่างเต็มที่ด้วยจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่มาดูคลิปนี้วันนี้มาสั้นๆนะคะ คุณจะอยู่กับความโสดไปอีกนานแค่ไหนก็คือเร็วสุดเนี่ย สี่ถึงหก เดือน ช้าหน่อยเนี่ยอาจจะหนึ่งปี แต่พูดตรงๆว่าเวลาเนี่ยมันถือว่าแป๊บเดียวนะทุกคนไอ้ที่เวลาที่เราพูดไปเนี่ยเรายังไม่ทันได้ทำอะไรเรื่องของตัวเองเลย ผ่านไปสี่เดือนละ ผ่านไปหกเดือนละ ผ่านไปปีหนึ่งละนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนรอตื่นเต้นกับการมีความรักได้เลยนะคะ โอเค ประมาณนี้ก็หวังว่าจะมาสนุกสนุกกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามาสั้นๆง่ายๆเนาะอ่ะฮะ ใครเหงาๆก็ถือว่ามา make friend กันนะคะ ทุกคนเราค่อนข้างขี้เหงาเหมือนกัน <laughs> โอเค ประมาณนี้ค่ะ ยังไงฝากติดตามคอนเทนต์ถัดไปของเราด้วยนะ สวัสดีค่ะ